ตอนนั้นนะคะครูพูดถึงสูตรถูกไหมที่เป็นการหาผลบวกของจำนวนเต็มบวกที่มันเรียงติดกันใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้มันมีอยู่ทั้งหมดสามสูตรด้วยกันนะคะวันนี้ครูจะพูดถึงเรื่องสูตรให้มันกระจ่างนะเพราะว่าเวลาที่ครูไปทำโจทย์เนี่ยครูจะไม่ย้อนมาแล้วนะว่า ทำไมถึงได้สูตรนี้นะคะเพราะวันนี้ครูจะอธิบายให้ฟังเลยนะคะว่าทำไมถึงได้สูตรนี้นะคะถ้าใครไม่เข้าใจก็ถามได้ตั้งแต่ตอนนี้นะคะว่าสูตรมันมาได้ยังไงเนาะเวลาที่ไปทำไปทำโจทย์ไปทำข้อสอบเนี่ยจะได้ไม่ต้องมางงแล้วว่าทำไมถึงได้สูตรนี้นะคะ โอเคนะคะมันก็จะมีอยู่สามสูตรด้วยกันก็คือสูตรที่เป็นจำนวนเต็มเลยจำนวนเต็มเลยค่ะจำนวนเต็มก็คือตั้งแต่หนึ่งเป็นต้นไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไปเป็นต้นไปนะคะ สูตรที่สองก็คือที่เป็นจำนวนคู่อย่างเดียวจำนวนคู่อย่างเดียวก็เริ่มที่สอง สี่ หก แปด สิบอะไรพวกนี้นะคะ หรืออ่าสูตรที่สามก็คือสูตรที่เป็นจำนวนคี่อย่างเดียวจำนวนคี่อย่างเดียวก็จะเรียงตั้งแต่อ่าหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านะคะบวกกันไปเรื่อยๆแล้วแต่ว่าข้อนั้นๆเขาบวกไปถึงไหน เนาะอ่าทีนี้เขาบอกว่าสูตรของจำนวนเต็มเนี่ยนะคะ สูตรของจำนวนเต็มที่เรียงตั้งแต่หนึ่งนะคะจนถึง n นะคะเมื่อ n คือจำนวนสุดท้ายนะเมื่อ n คือจำนวนสุดท้ายในข้อนั้นๆนะคะเพราะว่าโจทย์มันก็ต้องมาไม่เหมือนกันอยู่แล้วแหละนะ สูตรจะได้ว่า n ส่วนสองคูณอยู่กับ n บวกหนึ่งนะคะมาดูว่าสูตรนี้มันมาได้ไงจริงๆสูตรนี้ครูอธิบายไปแล้วตั้งแต่ตั้งแต่วันศุกร์นะคะแต่ก็อาจจะไม่กระจ่างนะเพราะฉะนั้นครูจะมาอธิบายให้มันชัดเจนวันนี้นะคะใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนให้รีบถามนะคะบรรทัดไหนไม่เข้าใจให้รีบถามได้เลยนะ ไม่ใช่ว่าอธิบายจบแล้วครูบรรทัดแรกผมไม่เข้าใจอย่างเงี้ยนะคะครูต้องอธิบายใหม่เลยนะ โอเคอ่าทีนี้มาดูนะคะตัวอย่างเช่น จำนวนเต็มตั้งแต่หนึ่งเรียงติดกันก็ตัวอย่างเช่นหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกบวกเจ็ดบวกบวกไปเรื่อยๆจนถึงยี่สิบนะคะครูก็เขียนแทนด้วย เขียนแทนด้วยหนึ่งบวกสองบวกสามแล้วก็บวกจุดจุดจุดนะคะแล้วก็บวกสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบไอ้จุดจุดหมายถึงหมายถึงตั้งแต่เลขสี่ไปจนถึงเลขสิบเจ็ดนะคะตรงนี้คือถ้าเรามาเขียนแบบนี้ทุกๆบรรทัดมันก็คง ขี้เกียจอะนะเราก็เลยใช้วิธีการจุดๆๆนะคะแต่ว่าจุดๆๆเนี่ยมันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ เรารู้ว่าตัวจุดๆๆมันคือเลขอะไรนะคะเรารู้ว่ามันคือเลขอะไรก็คือเราดูรูปแบบของมันเราก็รู้แหละว่ามันตัวตัวต่อไปมันก็จะเป็นเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดอะไรพวกนี้ เราถึงได้ใช้จุดๆๆได้นะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมาเป็นแบบ หนึ่งบวกห้า บวก สองแล้วก็บวกจุดๆๆอันนี้ไม่รู้นะว่าคืออะไรนะคะแบบนี้ใช้จุดๆๆไม่ได้นะคะเพราะว่ารูปแบบการเรียงมันมันไม่มันไม่เป็นปกตินะคะ แต่อย่างอันนี้มันเป็นรูปแบบการเรียงกันที่เป็นปกตินะคะก็หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกไปทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะคะ ก็คือสามารถใช้จุดๆๆได้เนาะ ทีนี้ จากที่เราเรียนมาก็คือเวลาการบวกนะคะเราพยายามจับคู่นะคะจับคู่ทีนี้ครูก็เลือกจับคู่ตัวแรกกับตัวสุดท้ายเนื่องจากว่ามันจะได้ balance กัน นะคะ หนึ่งบวกตัวสุดท้ายก็คือจะได้ยี่สิบเอ็ด ทีนี้พอนักเรียนขยับลงมานิดนึงนะคะจับคู่สองกับสิบเก้านักเรียนก็จะได้ยี่สิบเอ็ดค่ะ ขยับลงมานิดนึงนักเรียนก็จะได้สามบวกกับสิบแปดเป็นยี่สิบเอ็ดเหมือนกันนักเรียนสังเกตว่านักเรียนจะได้ยี่สิบเอ็ดทุกตัว นะคะคู่ถัดลงไปสี่บวกสิบเจ็ดก็จะได้ยี่สิบเอ็ดเหมือนกันได้ยี่สิบเอ็ดทุกคู่เลยนั่นนักเรียนแค่ต้องรู้ว่า มันมี กี่คู่นะคะมันมีกี่คู่ นะคะอ่ะ ทีนี้ครูอธิบายสูตรแล้วนะ สูตรที่มาของ n นะคะก็คือ หนึ่งบวกสองบวกสามบวกไปเรื่อยๆจนถึง n นะคะ n คือตัวสุดท้ายในข้อนั้นๆนะคะนักเรียนแค่ต้องเอา นักเรียนแค่ต้องเอาต้นมาบวกกับปลายนะคะนักเรียนแค่เอาต้องต้องเอาต้นมาบวกกับปลายเหมือนอันนี้ค่ะครูพยายามเอาต้นบวกกับปลายเสมอเพื่อให้มัน balance กันนะคะพอเรียนเอาต้นบวกกับปลายเสร็จนักเรียนจะได้ตัวแทน นะคะตัวแทนของตัวเลขเพราะนักเรียนจะรู้เลยว่าคู่ถัดไปก็จะบวกได้เท่ากันนะคะทีนี้นักเรียนก็แค่เอาต้นบวกปลายแล้วก็หาว่ามันมีกี่คู่นะคะนักเรียนก็คูณกับจำนวนคู่ของมันได้เลย นะคะ คูณกับจำนวนคู่ของมันได้เลยนะคะอย่างข้อนี้ หนึ่งบวกสองบวกสามไปถึงยี่สิบมันบวกกันต้นบวกปลายบวกกันได้ยี่สิบเอ็ดซึ่งมันมีทั้งหมดยี่เออมันมีสิบคู่เพราะมันมียี่สิบตัวจับคู่ได้สิบคู่นักเรียนก็แค่เอายี่สิบเอ็ดคูณสิบได้เลยนักเรียนก็จะรู้ว่ามันบวกกันได้เท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้น นักเรียนจะรู้ว่าจำนวนคู่ของมันมีกี่คู่ จำนวนคู่ของมันมีกี่คู่ หาได้จากอะไรคะ อย่างตอนอย่างข้อนี้มันมียี่สิบตัวนักเรียนรู้ได้ไงว่ามันมีกี่คู่
เอาไปหารสองครับ
ใช่ค่ะอ่ะครูจะเริ่มแล้วนะครูจะเริ่ม แตกสูตรไปเรื่อยๆแล้วนะเพื่อให้รู้ว่ามันมายังสูตรนี้ได้ยังไงนะคะ ก็คือจำนวนคู่ของมันเนี่ยนะคะนักเรียนจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อนักเรียนเอาจำนวน สุดท้าย นะคะจำนวนสุดท้ายหารด้วยสองค่ะ จำนวนสุดท้ายหารด้วยสอง นะคะจำนวนสุดท้ายของข้อนี้ก็คือยี่สิบนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นครูแทนลงไปเลยค่ะ แทนเลยค่ะ จากสูตรค่ะต้นบวกปลายต้นของครูคือเลขอะไร เลข เลข ต้นคือเลข ฮัลโหลต้นคือเลข
เลขหนึ่งค่ะ
เลขหนึ่งค่ะ
อ่าต้นคือเลขหนึ่งปลายคือเลขอะไร
N ค่ะ
ปลายคือ n นะคะคูณด้วยจำนวนสุดท้ายของมันก็คืออะไร
ยี่สิบ
ก็คือ n ถูกไหมในข้อนี้นะในข้อนี้นะครูไม่ได้เอายี่สิบมายุ่งแล้วนะครูบวกไปเรื่อยๆจนถึง n นะคะ เพราะฉะนั้นตัวสุดท้ายของมันก็คือ n ส่วนด้วยสองค่ะ ใครงงถามได้เลย ไม่งงนะ เพราะว่าถ้าเป็นหนึ่งบวกสองบวกไปเรื่อยๆจนถึงยี่สิบเนาะมันก็จะเป็นหนึ่งบวกยี่สิบ แล้วก็คูณด้วยยี่สิบหารสอง อันนี้ครูบอกว่าหนึ่งบวกสองบวกสามไปจนถึง n มันก็เลยต้องเป็นหนึ่งบวก n คูณด้วย n ส่วนสองนะคะ จากนั้นครูขยับนิดนึงนะคะครูขยับเอา n ส่วนสองมาไว้ข้างหน้านะคะ แล้วก็คูณกับอันนี้ก็สลับนิดนึง n บวกหนึ่งค่ะ ก็เลยได้เท่ากับสูตรนี้เห็นไหมคะ เท่ากันไหมคะ เท่ากันไหมลูก
เท่าค่ะ
เท่าไหม
เท่ากันค่ะ
เท่าไหมแล้วใครงงใครงงถามเลย เปิดโอกาสได้ถาม อ่ะงั้นใครเข้าใจหนูเข้าใจใช่ไหมคะ
ขอเอ่อขอใหม่ได้ไหมครับ
ขอใหม่ตั้งแต่แรกอีกแล้วเหรอ บอกแล้วว่าให้รีบถามนะคะไม่งั้นครูก็ต้องมาพูดใหม่ตั้งแต่แรก อ่ะมาดูนะคะ ก็คือ อันนี้เป็นจำนวนเต็มที่บวกการเรียงติดกันเนาะครูยกตัวอย่างก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามบวกไปเรื่อยๆจนถึงยี่สิบ นะคะบวกไปเรื่อยๆจนถึงยี่สิบวิธีการก็คือหนูเอาตัวแรกบวกตัวสุดท้ายนะคะดูว่ามันได้เท่าไหร่นักเรียนจะสังเกตว่าทุกคู่มันก็ได้เท่านั้นแหละเห็นไหมคะหนูเอาตัวสุดท้ายบวกตัวตัวแรกอ่ะ หนูได้เท่าไหร่อ่ะหนูได้ยี่สิบเอ็ดถูกไหม ข้ออื่นหนูก็ได้ยี่สิบเอ็ดถูกไหม ใช่ไหมใช่หรือไม่
ใช่ครับ
อ่าทีนี้วิธีการก็คือหนูไม่ต้องมานั่งบวกทุกคู่ทุกคู่เพราะว่าถ้าตัวเลขมันเยอะอย่างเช่นหนึ่งบวกไปจนถึงห้าร้อยอย่างเงี้ยหนูคงไม่มานั่งบวกทุกคู่ หนูก็แค่เอาตัวแรกบวกตัวสุดท้ายแล้วก็ไปคูณกับจำนวนคู่ของมัน ถูกไหมคะเข้าใจใช่ไหม
อ่าเข้าใจครับ
อ่ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนูเอาหนึ่งบวกตัวสุดท้ายอ่ะนะคะเอาตัวแรกบวกตัวสุดท้ายอ่ะมันก็จะเป็นตัวแทนของทุกคู่เพราะมันจะบวกได้เท่ากันหมดเลย บวกได้เท่ากันหมดเลยบวกเท่ากันได้ทุกคู่เลย นักเรียนก็แค่ต้องรู้ว่ามันมีกี่คู่แค่นั้นเองจากนั้นหนูก็เอาตัวยี่สิบเอ็ดเนี่ยไปคูณจำนวนคู่ของมันซึ่งจำนวนคู่ของมันก็หาได้จากเอายี่สิบหารสองทำไมถึงเอายี่สิบหารสองก็มันมียี่สิบตัว มันมียี่สิบตัวจับคู่ก็ต้องหารสองใช่หรือไม่
ใช่ครับ
อ่ะ ก็เลยกลายเป็น ยี่สิบเอ็ดคูณด้วยสิบนั่นเองนะคะซึ่งยี่สิบเอ็ดคูณด้วยสิบเนี่ยมันมาจากเอาต้น บวกปลายนะคะต้นของเราคือหนึ่งบวกด้วยปลายคือยี่สิบก็เลยได้ยี่สิบเอ็ด คูณอยู่กับสิบซึ่งสิบเนี่ยมันไม่ได้มาแบบแปลกๆมันมาจากเอาตัวสุดท้ายนะคะเอาตัวสุดท้าย หารด้วยสองนั่นเอง เข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้วครับ
เออทีนี้มันก็เลยได้มาเป็นต้นบวกปลายคูณด้วย จำนวนคู่ของมันจำนวนที่มันจับคู่ได้อะค่ะจำนวนคู่หมายถึงจำนวนที่มันจับคู่ได้ ซึ่งไอ้จำนวนที่มันจับคู่ได้ก็คือครูเอาจำนวนสุดท้ายอะนะคะหารสอง เนาะจำนวนสุดท้ายหารด้วยสองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าครูเอาหนึ่งบวกสองบวกไปเรื่อยๆจนถึง n n คือเลขอะไรไม่รู้แหละ ครูก็แค่เอาหนึ่งบวกด้วย n นี่คือต้นบวกปลาย ต้นบวกปลาย นะคะเนี่ยหนึ่งบวกด้วย n คือต้นบวกปลาย จากนั้นครูก็เอาตัวสุดท้ายหารด้วยสองเพื่อจะดูว่ามันจับคู่ได้ทั้งหมดกี่คู่ ก็เลยคูณกับ n ส่วนสอง ก็เลยได้สูตรมาเป็นขยับนิดนึงเอา n ส่วนสองมาไว้ข้างหน้าเพื่อให้มันเหมือนกับตัวนี้ค่ะแต่จริงๆมันก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละแต่ว่ามันเขียนไม่เหมือนกัน มันเขียนสลับตำแหน่งกันเฉยๆก็เลยได้เป็น n ส่วนสอง คูณกับ n บวกหนึ่งนั่นเองนี่คือที่มา เข้าใจหรือยัง